คือแต้วสุกัญญา เบิ้งกันหนึ่งกับคือจัง เป่ารัศมี
แม่เด็กน้อย พัดหิวสาวแม่ เขาหัวครับ
เอาแม่คือบ่ม
เอาหนามันใหญ่แบบพี่
แม่ก็บ่มมนะ
อ๋อกันน้อยให้โอกาสมู
เห็นสภาอายแต่ว่า
โอ้ยจะว่ามูหรอ รุ่นแม่ก่อนปุ่น แม่ต้นกับแม่ก่อนก่อน
ทางน้ำตาว่ายังไหลเห็นจังใดล่ะคะ นี้
ผู้ใดให้ดึงลง
อาย
เออ
ออกจากคุกมาแล้วบอก
เห็นตัวเองตัวเล็กเนาะ มันสั่นแต่ของมัน
คือบอกส่งข่าวไอ้หอมกับลูกหูแดง
หนักมวย
ไอ้อ้วน ไอ้แดง
โอ้ย อารมณ์ปอง
กลับมาตอนไหน
ไอ้แก่กูอยากให้มันออกจากแมสซี่กูเลยประเดี๋ยวกูไปลูก
พากันกินเขากินน้ำไปแล้ว
เปลี่ยนบทได้นะ
จะพากันจะไปคำแท้
มันใจย่อยใช่ใช่
เจ้าเป็นผู้ว่าหายเลย
แล้วก็เห็นมันไม่น่าเป็นพระด้วย ก็ตั้งแต่อายุเรียกเป็นพระ
ย่อยย่อยย่อยนะย่อย
หอมใจ
โอ้ยปวดโย
ลองเด็ด
หลายหามือ
ได้โอดเอ้ยขอเรียนเรื่องหลาย ปวดจริงๆด้วยนะ ไอ้กำลังสิว่าไปเหี่ยวมันนี่มันหวนมองอายอันเบาพอดีมันตกใจ
อายยอม ลูกจะได้กลับมาหาเจ้ากับลูก
ลูกศิษย์มันขายอะไรเพื่อนเลยมาให้
แม่ข้าเจ๊
เดี๋ยวแม่ค้า ข้าวเผา
เขาเจ้าตีกันอยู่หมองหน้าบ้านจะภาพกันนะทั้งปืน
อายกลับมาจากเกาหลี
โอ้ยเดี๋ยวโอดเลย ไปเหี่ยวทั้งของ
ชีวิตของอายไม่เหลือแล้ว
โอ้อีพี่ก็จะกินแข้งน่องเนาะ
ชีวิตของอายไม่เหลืออย่างแล้ว
แย่เนี้ยมันก็อะไรอยู่มันก็ยิ้ม ออกยังกี่ห้องพักห้องกรอบซึ่ง
สบายดีแล้ว
ต้นแตกแม่ไก่เบอร์
อย่าเบา
คนบ่เหลือแล้ว
ยำยืดฟงมาเส้นกูละ
บ่ฟงดอกบ่แม่นผู้นั้น แถววอง
หาว่าไปทัวทีผู้ใดล่ะก็มีผู้ใดแก่วอง
อีพาว มือหนึ่งอียูเรียกว่าคอนเสิร์ตผู้หญิงยิ้มวันสวยหน่อยมาทัน แต่ว่า มีเหตุผลอะไรยิ้มไม่ได้ล่ะข้าวแขววองมาสิ
อ้าวอีกแค่เสียน้ำตาคือโยกเราจะตัวเรียกว่า
ฟ้า
เสียน้ำตาเนี่ย
เงียบมา คือยา มเย้
ก่อนแต่ลำเหรอ เอาผมมาฟังลำเนาะเขาลำมวนไหม
เอามาเคลื่อนเห็นไหม ไอ้มา ไอ้บอกกับพี่ว่าโอ้ยพี่น้องเขาเจ็บเอาเขาเล่นฮอตีสองก็จดเลยมาอยู่เบื้องเฮาซั่น
โอ้กูเอ๋
แม่นติ ก็ขึ้นมาบ่รับเจ้าของว่ามวนนั่นติ
ยเพียงฟ้า
เจ้าจิดาว่าแม่
ถ้าเมื่อคืนมันก็เป็นเย็นๆน้ำเนาะ
ไอ้คนแบบ อ่ะ
เมื่อคืนก็เป็นหนาวๆเนาะ ก่อนที่แจ้ง
มันเป็นแบบ
เขากระเทินบ่
ผัวอุตส่าห์เป็นห่
มันงานส่วนตัวมันแบบ
มันเป็นเมืองที่แบบว่า
วง
เล่นแจ้งไม่ได้อยู่ไหนแม่อยู่หันไหม
เออสะดวกเขาเลยบ่มวนจบ
เมียผู้คอย
บ่มวนแบบที่ไหนบ่มวน
มาก็สายก็
ไม่รู้จะไหนเครื่องเสียงดังว่าสัน
ผู้ไม่ แพ้
ฟังนี่ประตันคนเต็มประตันฟังมุข่อยเต็มประตันบ่มีคน หาลาวประตัน
อะไร
หวาน หวาน
ฮะ
แสงที่ทุกทะเวโอ
แม่ฟังพุ่นล่ะข่อยเต็มว่านี่บ่มีคน
คือผัวโง
พ่อ
ไปเกาห
กินแล้วก็จีแล้วก็ย่า
ลี เงินทองนี
มันงามถ้าใส่สีชมพูเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
้
นี่
เก็บบ่
มันจะใส่งามเนาะ
พอ ความสมมา
มือแรกไม่ได้สดแม่นบ่
ท
อ๋อ
ตัวสีน้ำเงินเดี๋ยวใส่มือแรง
า ง
เป็น
บ้า
เขาเย็นใส่สีน้ำเงินเสร็จแล้ว เนี่ยแม่เราหอดมานอนเด้อมันอยากใส่ไหล
พ่อแม่ผ่านตุกเกีย การพนันเบิดทุกอย่า
เออเนี่ย
ไอแมนมาบ่ายหมดแล้ว
ไม่ได้มากัน
ไอ้บ่าวานไปรับจ้า
ไอ้แม่เราไปงานเล่าตัว
ง เป็นพี่น้อยก็ผู้ทางได้น้อ
บ่เมียนดอก อะไร เข้ามา
เมื่อความหวาน น้ำตาย้อย
แล้วจึงว่าสักอีหลี
โอ้ยน้ำโดนเนี่ยเนาะ
กูลำกะลำ
เปิดความหวัง
ปวดเหี่ยวกับปวด
น้ำตาย้อย กลับคืนมา เมียมี สิ่งตอบแทนที่พี่ได้ หัวใจ ลา ปวดระบม
โอ้เจ
เสียใจ
ก็มีหัววะ
เป็นยังไงก็เลย หัวใสสะอ้อย
หอมจัง
พ่อโทษใครคือพ่อโทน
จำเรื่องอายกันนั่นเลยบ่หอม
พ่อโทนแม่สิลูก ไม่เหมือนแม่ตรงไหน
คือพ่อเป็นของพ่อหรอ
เขาจะเป็นบริบทแม่ตั้งแต่ 2 ทุ่มขึ้นไปถึงเที่ยงคืน
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
แล้วก็ชื่อมุกดาหลังจากนั้นก็เป็นพ่อแล้ว
หอมจันคงหนาให้
อยากบอกไม่มีจะก่อน
ฮะ
กูแต่งหนังงามอย่างกันกูพ่อบอก
แล้วว่าพี่ขอยอมพี่
ไม่ยัดไม่อะไรพอ
น่าเก็บจ่อซอย
พ่อผมไปอย่าง
แต่ว่าเมียก็ยังคิดฮอดผัวอยู่ได้อ่ะ
เมียก็ยังคิดฮอดผัวอยู่ดีอา
หายหูบ่
บอ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ให้แม่กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
หอมจันบ่เคยลืมอายเลย
รอแล้วอะไรวะ
หอมจันยังคิดฮอดอายเสมอ
เห็นบอหอมใจคิดว่าอายเสมอ
เรื่องราวที่อายได้ยินมา เรื่องของเขาสามันเป็นความจริง หอมจันบ่ได้มาไทย ในใจของหอม บ่เคยลืมอาย หอมจันจะคงเหได้ ทำไมหอม